ขอน้อมน้อมองค์มหาบารมีและคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทรงเป็นประธานสิ่งใดก็ตามที่เจ้าแม่สุชาดาได้มีกับทุกๆภาคส่วนมานะการสัมผัสสัมพันธ์ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหลายการใส่ร้ายป้ายสีก็ตามการประหารชีวิตก็ตามการเข่นฆ่าประหัตประหารซึ่งกันและกันก็ตาม นะการถูกสะกดถูกจองจำกักขังโดยคาถาคมเวทมนต์คุณไสยมนต์ดำใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นที่กระทำต่อ เจ้าแม่สุชาดาทั้งหมดทั้งสิ้นนะสิ่งใดก็ตามที่เป็นความพยาบาทอาฆาตแค้นต่อกันและกันมานะการผูกใจเจ็บความพยาบาทนะการความสาปแช่งคำสาบานใดๆก็ตามนะที่จองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันมานะกับตระกูลณลำปางหรือก็ภาคส่วนหนึ่งภาคส่วนใดก็ตามที่คงเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำก็ตามทีสั่งการให้กระทำก็ตามทีนะหรือว่ามีส่วนร่วมในทางหนึ่งทางใดก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้นนะในการประหัตประหารกันทั้งหมดทั้งมวลนะความผูกใจเจ็บการเฝ้าคอยใดๆก็ตามนะแล้วก็คำสาปแช่งใดๆก็ตามความโกรธเคืองทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของเจ้าแม่สุชาดากับทุกๆภาคส่วนนะเจ้ากรรมนายเวรคู่กรณีกรรมทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น พึงเป็นอโหสิกรรมร่วมกันนับแต่การบัดนี้เป็นต้นไปตลอดกาลเทอญ ทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส ให้เจ้าแม่สุชาดานะมีส่วนในที่วาสนาบารมี มีส่วนในความสมุจเฉทเด็ดขาดอาหารในตัวมันเองให้มีส่วนในความสว่างไสวในพระธรรมนะแล้วก็ให้มีส่วนในมหาสังฆทานทุกๆ ครั้งที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยถวายมาดีแล้วไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามนะข้าวสารอาหารแห้งภัตตาหารทั้งหลาย พระพุทธรูปพระไตรจีวรนะปัจจัยทั้งหลายที่ใช้ในการโปรดสรรพสัตว์นะขององค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้นนะแล้วก็ให้มีส่วนในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีของทุกๆภาคส่วน นะเพื่อเป็นกำลังในการหลุดพ้นนะจากอำนาจของวิบากทั้งหมดทั้งมวลนะโดยทั่วกันนะ ตลอดถึงลูกหลานบริวารของเจ้าแม่สุชาดานะพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลเทิน โส โสโสโส ไม่เอาลูกไม่เอา
ป้าหนูเปิดอือ
แป๊บนึง
ป้าหนูเปิดอือ
อ่ะมาเดี๋ยว
หนูเปิดอือ
ค่ะ เหล่านาคาก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ
ไม่
เราพญานาคทั้งหลายนาคาทั้งหลายนะเหล่าผู้บำเพ็ญทั้งหมดทั้งสิ้นเมืองบาดาลทั้งหมดทั้งมวลนะในแม่น้ำวัง นะสิ่งใดก็ตามที่ เคยหลงหมกมุ่นนะในการบำเพ็ญตบะฌานญาณ นะอภิญญาทั้งหลายนะใน ฌานการดำดิ่งลึกนะในการจำศีลทั้งหมดทั้งมวลนะจนกลายเป็นสิ่งปิดกั้นปิดบังต่อพระธรรมความคลี่คลายสว่างไสวนะสิ่งใดก็ตามที่เอาแต่จิตเอกสภาวะแห่งตนก็ตามนะในการจำศีลนะในการใช้ชีวิตไปตามกรรมทั้งหลายนะการ หลงเพลิดเพลินอยู่ในฌานทั้งหลายอยู่ในฤทธิ์ทั้งหลายก็ตามนะหรือว่าการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตนะการปลีกวิเวกความสันโดษใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะจนกลายเป็นสิ่งปิดบังการโปรดสัตว์ร่วมกันนะการเป็นกำลังร่วมกันกับองค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งมวล น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของหมู่เหล่าพญานาคนาคาทั้งหลายนะแห่งแม่น้ำวังทั้งหมดทั้งสิ้นนะพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปทุกอย่างอโหสิ
โหสี่
อโหสิ
โหสี่
อโหสิ
โหสี่
โส โส
มาเต็มเลย
หยาดน้ำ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 
ป้าหนูเปิด
โน้เลยเดี๋ยวพาไปแป๊บหนึ่งหยาดน้ำเสร็จแล้วมาเขียนที่หยาดน้ำหน่อยไปเร็ว ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลเถิด ขนลุกชุรัว
ใช่
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีและคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทรงเป็นประธานสิ่งใดก็ตามที่เหล่าภูมิใต้น้ำใต้บาดาลทั้งหมดทั้งสิ้นได้เคยหลงหมกมุ่นมัวเมาในโลกีสุขโลกิสัยทั้งหลายความสนุกสนานเพลิดเพลินอบายมุขทั้งหลายการพนันขันต่อนะการเสพสุรายาเมาสิ่งเสพติดทั้งหลายนะการหมกมุ่นมัวเมาในกามคุณกามารมณ์ใดๆก็ตามการเสพสังวาสทั้งหลายก็ตามเอาแต่การใช้ชีวิตไปตามกรรมนะเป็นประมาณนะ ไม่ได้สนใจสัจธรรมทั้งหลายไม่ได้สนใจพระศาสนาใดๆก็ตามนะการหลงมัวเมาในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิต ในลาภยศสรรเสริญลาภสักการะใดๆก็ตามนะจนกลายเป็นความยึดติดในวัตถุธาตุทั้งหลายนะดำดิ่งสู่อบายภูมินะในภูมิใต้น้ำทั้งหมดทั้งสิ้นนะสิ่งใดก็ตามที่หลงในโลกียวิสัยทั้งหลายแห่งตน ในการยึดนะในการวัตถุธาตุทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของเหล่าภูมิใต้น้ำใต้บาดาลทั้งหลายทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกลักษณะกรรม พึงเป็นอโหสิกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนับแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ
โอ้โห
โส
1 2
แล้วก็ให้มีส่วนในการถวายสังฆทานมหาสังฆทานทั้งหลายนะพระไตรจีวรพุทธรูปทั้งหลายนะฮะมีส่วนในการถวายภัตตาหารข้าวสารอาหารแห้ง ปัจจัยทั้งหลายที่ใช้เป็นกำลังในการโปรดสรรพสัตว์ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายนะที่เคยทำมาในทุกยุคทุกสมัยในทุกๆพุทธันดร ในทุกๆครั้งนะไม่ว่าจะทำกับพระองค์หนึ่งพระองค์ใดก็ตาม นะสิ่งดีงามทั้งหลายที่ได้ทำในการโปรดสัตว์นะเพื่อเป็นกำลังในการหลุดพ้นจาก ภูมิใต้น้ำทั้งหมดทั้งสิ้นนะพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ โส โสโส